อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา บทความของคุณพศินอินทรวงศ์เรื่องความกล้าและความกลัว เมื่อท่านรู้สึกกลัว หวาดหวั่น แล้วท่านยังหยัดยืนเดินต่อ นั่นแหละคือความกล้าหาญ ความกล้าหาญไม่ใช่ไม่รู้จักกลัวอะไรเลย เพราะแสงไฟจะมีประโยชน์ต่อเมื่อพบผ่านความมืดมิดเท่านั้น เปิดใจยอมรับข้ามผ่านความกลัว เดินไปข้างหน้าทั้งๆที่กลัว คือความกล้าที่แท้จริง ความกล้าถือกำเนิดไม่ได้หากไร้ความอ่อนน้อมต่อตนเอง ความกล้าไม่ใช่ความดุดัน เมื่อท่านดุดันสิ่งที่ท่านทำคือความกดข่ม ท่านแค่ทำเป็นไม่เห็นความกลัว ทั้งที่ความกลัวนั่งอยู่ในเรือนใจ มันคือความโง่เขลา ไม่ใช่ปรีชาญาณ ความกล้าจำเป็นต้องรู้ตัวทั่วพร้อม ความกล้าคือวิปัสสนาญาณชั้นเลิศ เกิดความกลัวก็เห็น เกิดความหวังก็เห็น เห็นการเคลื่อน เกิดและดับของสองสิ่ง สิ่งนี้คือการโอบรับไม่ปฏิเสธ ความกล้าและความกลัวคือเหรียญสองด้าน ไม่อาจตัดขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิงโตไล่ล่า ส่วนกวางน้อยวิ่งหนี ใครเล่าที่เป็นผู้กล้า มิใช่สิงโตหรอกที่เป็นผู้กล้า ทว่าคือกวางน้อยต่างหากที่กล้าหาญเอาตัวรอด ความกล้าคือสภาวะทางใจ ท่านจะดูเพียงภายนอกไม่ได้ หนึ่งครั้งที่คนขี้อายลุกขึ้นพูดต่อหน้าฝูงชน เขาใช้ความกล้ามากกว่านักพูดเจนสนามหมื่นเท่าพันทวี ผู้กล้ารับฟังอย่างเปิดใจ ส่วนคนขี้ขลาดติดยึดอัตตาตนเอง แม้พูดว่าเปิดใจแล้ว แต่แท้จริงไม่เคยเปิดใจเลย การเปิดใจจำเป็นต้องละวางเหตุผลและสำนึกแห่งตน แล้วเคลื่อนตนเองออกจากศูนย์กลาง ยกศูนย์กลางชีวิตของท่านให้ผู้อื่นครอบครอง นึกคิดรู้สึกในมุมมองของเขา หูและใจจึงทำงานร่วมกัน มีเพียงผู้กล้าเท่านั้นที่ทำเช่นนี้ได้ ความรักคือความกล้า ส่วนความหลงและความเกลียดชัง คือผลอันเกิดจากความกล้าหาญถอดถอย เมื่อท่านมีความกล้าหาญ ใจท่านย่อมมีคุณสมบัติแห่งรักไปโดยปริยาย รักคือการมีความสุขผ่านการทำให้ผู้อื่นมีความสุข ท่านจะทำเช่นนั้นไม่ได้ หากมีความเห็นแก่ตัวกั้นอยู่ ความเกลียดชังและความหลงคือความกลัวอย่างหนึ่ง ความหลงคือความกลัวเมื่อแรกรัก ความเกลียดชังคือความกลัวเมื่อความสัมพันธ์สิ้นสุด ความกลัวในรักคือกลัวว่าอัตตาจะไม่ได้รับการตอบสนอง จำเป็นด้วยหรือที่อัตตาจะต้องได้รับการตอบสนอง คำถามนี้มีแต่ผู้กล้าเท่านั้นที่กล้าถามตนเอง ท่านได้มาสิบแต่ให้ไปหนึ่ง สิ่งนี้คือเรื่องธรรมดา คือสามัญสำนึกแห่งคนเดินดิน ท่านได้มาสิบแต่ให้ไปร้อย สิ่งนี้คือความพิเศษ คือสำนึกแห่งความเป็นโพธิสัตว์ ความเก่งกล้าไม่ได้ชี้วัดว่าใครกอบโกยได้มากน้อย ทว่าอาจชี้วัดกันที่ใครสละละวาง แบ่งปันได้มากกว่า ศักยภาพแห่งการได้มาวัดได้เพียงความฉลาด ศักยภาพแห่งการแจกจ่าย คือปัญญา คือความกล้าแท้จริง ความโกรธดังสัตว์ร้ายคำราม ความโกรธเกิดขึ้นในใจท่าน สัตว์ร้ายทลายกำแพงออกไล่ล่าผู้คน ฉีกทึ้งกินซากเป็นอาหาร หากตามใจสัตว์ร้ายท่านคือคนใจร้าย แม้ท่านรู้จักข่มระงับสัตว์ร้ายไม่ให้ทำร้ายใคร ท่านคือคนใจดี คนใจดีไม่ใช่คนไม่รู้จักโกรธ แต่เขาใจดีที่โกรธแล้วไม่คิดร้ายใคร โกรธแต่ไม่เกลียด โกรธแต่ไม่ทำลายน้ำใจ ช่างกล้าหาญยิ่ง ท่านกลัวสิ่งใดหรือ ขอท่านจงตรวจสอบ จงไปในที่ที่ท่านกลัว กินสิ่งที่ท่านไม่อยากกิน ทำสิ่งที่ท่านไม่อยากทำ และช่วยเหลือบุคคลที่ท่านไม่คิดว่าจะช่วยได้ หนทางทวนกระแสคือหนทางอันตราย เป็นหนทางเดียวที่ช่วยให้ท่านเห็นความกลัวเป็นมิตรสหาย ขอท่านจงตระหนักให้มากว่ามนุษย์เรามีทั้งความกล้าและความกลัว สองสิ่งนี้เป็นหนึ่งสิ่ง เป็นหนึ่งสิ่งที่ท่านต้องข้ามผ่าน ความกล้าไม่ใช่ความกล้า หากคือเงาสะท้อนของความกลัว ความกล้าอาศัยความกลัวจึงถือกำเนิดขึ้นมา ส่วนความกลัวก็เช่นกัน หนทางเอาชนะความกลัวจึงไม่ใช่หนทางแห่งการทำลายความกลัวให้สิ้นซาก ทว่าคือการเห็นว่าทั้งความกล้าและความกลัว คือปรากฏการณ์หนึ่งหนึ่งที่จะยึดถือครองไว้ไม่ได้ มันผ่านมาแล้วมันจะผ่านไป ทั้งความกล้าและความกลัวควรเป็นสิ่งที่เห็น ไม่ใช่สิ่งที่เป็น ขอท่านทั้งหลายจงเปลี่ยนมุมมองเสียใหม่ ความกลัวไม่ใช่ของน่ารังเกียจ มนุษย์เรามีชีวิตอยู่รอดก็เพราะความกลัว ท่านลองนึกดูก็ได้ แม้ท่านไร้ความกลัวแล้ว ท่านจะดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างไร ความกลัวมีอยู่เสมอ พอๆกับความกล้า มันคือความเป็นคู่ เหมือนว่าท่านเกิดมาในกองกิเลส ท่านมีกิเลสแต่ท่านมีความดีงามเต็มเปี่ยม จงข้ามผ่านความเป็นคู่ อย่ายึดไว้ทั้งความกลัวและความกล้า เพราะทั้งคู่ไม่มีตัวตน ทั้งคู่คือเงาเสมอเท่าเทียมกัน ข้ามผ่านเงาได้ท่านจะเห็นความจริงแท้ ว่าที่แท้ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์